สวัสดีตอน1 ทุ่มค่ะทุกคนพี่แป้งชมจะพาน้องๆนะคะ ไปรับของฟรีค่ะ ซึ่งของฟรีชิ้นนี้นะคะสามารถใส่ได้ทั้งผู้หญิงแล้วก็น้องผู้ชายเลยนะคะ มันก็คือปลอกแขนที่มีปีกทั้งสองข้างนั่นเองบอกเลยว่าเท่มากๆเลยนะ และเขาแจกเพียงแค่10,000 ชิ้นเท่านั้นฟังคลิปพี่แป้งให้จบนะคะน้องจะได้ของฟรีกันเข้า map ตามพี่แป้งมาเลยค่ะพี่แป้งจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เหมือนเดิมเดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่าทำยังไงบ้างถึงจะได้ของฟรีชิ้นนี้ และภารกิจนะคะหรือ quest ที่น้องจะได้ของฟรีชิ้นนี้นั่นก็คือให้น้องๆเนี่ยเก็บขนนกทั้งหมด 1,500 ขนนกนะคะภายใน map นี้นั่นเองซึ่งน้องสามารถไปเล่น obby เก็บก็ได้หรือจะวิ่งเก็บภายใน map ก็ได้ค่ะ แต่ของฟรีชิ้นนี้เนี่ยแจกเป็นรอบๆนะคะน้องๆจะมีเวลา cooldown นับถอยหลังบอกน้องๆอยู่ค่ะว่าแจกตอนไหน ซึ่งการที่น้องๆนะคะ จะเข้าไปเล่น obby ให้มาประตูตรงนี้ได้เลยแล้วเข้าไปนะคะเขาจะ warp เรามา จะได้ให้น้องทำการนะคะกระโดดทำการเล่น obby ไปแบบนี้นะคะ ซึ่งแน่นอนว่าการเล่นหนึ่งครั้งเนี่ยมันไม่ได้หรอกค่ะน้องๆคือ 1,500 ขนนกเนี่ยอาจจะต้องเล่นหลายรอบหน่อยนะคะ ซึ่งพอน้องๆเล่นจบปั๊บเนี่ยมันก็จะเด้งน้องๆออกมานะคะ ซึ่งภายใน map ก็มีขนนกให้น้องเก็บด้วยเช่นกัน ซึ่งน้องสามารถเก็บหลาย ๆ รอบก็ได้นะคะ ซึ่งหากน้องๆเก็บครบแล้วคือ 1,500 ขนนกเนี่ยมันจะมีเวลาถอยหลังนับ cooldown บอกน้องๆตรงป้ายนะคะ ว่าตอนนี้เนี่ยอีกกี่ชั่วโมงหรือกี่นาทีนะคะเขาถึงจะมาแจกอีกรอบนั่นเองเขาจะแจกวันละแค่หนึ่งรอบเท่านั้นนะคะ หากน้องๆคนไหนที่ยังเก็บไม่ครบจะไม่มีเวลานับถอยหลัง cooldown ขึ้นตรงป้ายนะคะ ต้องเก็บให้ครบก่อนเด้อแล้วก็มาดูเองนะคะ ว่าต้องมารับตอนไหน ซึ่งตัวพี่แป้งชมยังเก็บไม่ครบนะคะ เลยมองไม่เห็นนะคะ ว่ามันจะรับได้ประมาณกี่โมงแต่เห็นช่องไอหลังอ่ะบอกว่ามันรับได้ประมาณตอน7โมงเช้านะคะน้องๆลองเก็บแล้วลองดูนะคะ ว่ามันสามารถรับได้ตอนกี่โมงไปคำนวณเวลากันเอาเองนะ